สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กับครูเมย์กันอีกแล้วนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ตอนนี้ด้านหลังของครูเมย์ นี่ไม่ใช่ภาพภูเขาใดๆนะคะ มันคือภาพกองขยะค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ มีขยะชนิดต่างๆมากมาย ซึ่งมากองทิ้งรวมกันนะคะ เยอะมากเลยใช่ไหมคะ คุณครูจะบอกให้ว่านี่แค่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ของณสถานที่ทิ้งขยะหนึ่งๆเท่านั้นเอง เมื่อนักเรียนคิดดูนะคะว่าขยะทั้งประเทศถ้ามารวมกันแล้ว มันจะมีมลพิษมากมายขนาดไหน แล้วขยะพวกนี้นักเรียนคิดว่ามาจากใครคะ มาจากใครคะ ขยะทำไมมันถึงได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ ถูกต้องแล้วค่ะ ก็มาจากมนุษย์เรานั่นเองค่ะ ทุกคนจะสร้างขยะเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ และเมื่อมีการจัดการที่ไม่เหมาะสม นักเรียนรู้ไหมคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ภาพจากอินเทอร์เน็ตนะคะ นักเรียนดูนะคะ เมื่อขยะไหลลงแม่น้ำหลุดไปยังทะเลนะคะ ก็จะเกิดอันตรายต่อสัตว์ต่างๆได้นั่นเอง แล้วถ้าเจ้าเต่าตัวนี้ไม่ได้รับการช่วยชีวิตไว้ มันก็อาจจะตายได้นั่นเองค่ะ หรือบางครั้งที่ เต่าหรือว่าสัตว์ทะเลนะคะ เห็นขยะพลาสติก บางครั้งอาจจะลักษณะที่คล้ายๆกับแมงกะพรุนนะคะ สัตว์ที่จะกินแมงกะพรุนเป็นอาหารก็อาจจะรับประทานเข้าไป ซึ่งก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินอาหารแล้วก็ตายในที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วเรามีวิธีจัดการขยะยังไงบ้างคะ นอกจากทิ้งให้ถูกที่แล้ว เราสามารถช่วยลดปริมาณขยะได้ไหมคะ นักเรียนลองตอบครูสิคะว่ามีแนวทางไหนที่จะช่วยในการลดปริมาณขยะได้บ้าง เก่งมากค่ะ อาจจะลดการใช้ถุงพลาสติก ใช้ถุงผ้าแทนใช่ไหมคะ หรือนำวัสดุที่เราใช้แล้วใช้หมดแล้วนะคะ กลับมาใช้ใหม่หรือว่ากลับมารีไซเคิลผ่านกระบวนการทำขึ้นมาใหม่นะคะ ทำให้เราได้ประโยชน์จากการใช้วัสดุเหลือใช้นั้นนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอนะคะ ตัวอย่างการนำวัสดุเหลือใช้ แนวคิดนะคะ ให้นำกลับมาใช้ใหม่นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย จากคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้ดูนะคะ ก็เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ของการนำวัสดุที่ใช้แล้วนะคะ กลับมาใช้ใหม่เพื่อช่วยลดขยะ และก็ช่วยลดโลกร้อนนั่นเอง ซึ่งการนำวัสดุที่ใช้แล้วนะคะ กลับมาใช้ใหม่นั้น มีประโยชน์ต่อโลกนะคะทำให้เราลดปริมาณขยะ และก็ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันว่าประโยชน์ของการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นั้นมีอะไรบ้างนะคะ ช่วยลดปริมาณของขยะนะคะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะของครอบครัวโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ใหม่นะคะ ช่วยลดปริมาณการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เช่นการตัดต้นไม้นะคะ ช่วยเพิ่มคุณค่าหรือมูลค่าให้แก่วัสดุหรือขยะต่างๆค่ะ และสุดท้ายนะคะ ช่วยลดการเกิดมลพิษต่างๆนะคะ เช่นมลพิษทางอากาศนะคะ หรือว่ามลพิษทางน้ำนั่นเอง เป็นยังไงคะ ประโยชน์ของการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมคะ นอกจากจะช่วยครอบครัวประหยัดค่าใช้จ่ายแล้ว ยังช่วยโลกของเราด้วยนะคะ คุณครูมีตัวอย่างนะคะ ของรุ่นพี่ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเปิดเรียนได้ในสถานการณ์ปกตินะคะ ที่พี่ๆเขานะคะ ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้นะคะ ซึ่งมีเยอะแยะต่างๆมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนของนักเรียนนะคะ ซึ่งเราอยู่ห่างไกลกันนะคะ ไม่สามารถเปิดเรียนได้ในช่วงนี้นะคะ ให้นักเรียนประดิษฐ์สิ่งของที่ทำจากวัสดุเหลือใช้ อาจจะเป็นของเล่นหรือของใช้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ มาคนละ1ชิ้นนะคะ แล้วก็ถ่ายรูป วาดรูปออกแบบในใบงานก่อนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปชิ้นงานนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะคะ ได้ดูตัวอย่างของรุ่นพี่ไปนะคะ แล้วก็ลองคิดดูสิคะว่าเราอยากจะประดิษฐ์อะไรนะคะ หรือ ถ้านักเรียนอยากได้ไอเดียใหม่ๆนะคะ ดูตัวอย่าง ก็นักเรียนสามารถไป search หรือว่าค้นหานะคะ ใน Google ได้เลยนะคะ หรือว่าเว็บแอปพลิเคชัน Pinterest นะคะ การนำวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่นะคะ แล้วนักเรียนก็ประดิษฐ์ชิ้นงานอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยเหลือบ้างในบางขั้นตอนนะคะ ถ่ายรูปส่งครูทางไลน์นะคะ เป็นยังไงคะ การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แถมมีประโยชน์มากๆด้วย ถ้าใครอยากประดิษฐ์แล้ว เดี๋ยวอดใจรอนะคะ ทำแบบฝึกหัดใบงานให้เสร็จก่อนทบทวนความรู้ แล้วก็ไปช่วยกันประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุใช้แล้วได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้ คุณครูเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ